ยังไง
นี่ไง
โอ
สัก2-3 โลพ้อดู
ย ยกโชว์หน่อยยาย
โอ้โห
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
นี
เรียบร้
่
อย ยกตี
สวัสดีครับพี่พี่ FC ต้นคนหว่านแห สนใจทักเพจหรือ add ไลน์เพื่อสั่งซื้อแหได้ครับ มีทีมงานคอยตอบตลอด บัญชีโอนเงินชื่อบัญชีฐานันดรเจริญฮิรันสกุลเท่านั้น บัญชีอื่นคือมิจฉาชีพครับ หรือโทร 0867671858
สวัสดีครับผมต้นคนหว่านแหครับ
ครับผมวันนี้พามาหว่านปลาสวายกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้นะครับ เราออกล่าปลากันแบบรัวๆเลยนะครับ คลิปมีเยอะแยะมากมายพี่ๆได้ชมกันนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะ
ใช่
มาดูแล้วมีความสุขก็ฝากแชร์กันหน่อย แล้วก็ถ้าอยากได้แหดีๆไว้ใช้นะครับ ก็ติดต่อได้เลยที่เพจต้นคนหว่านแหนะครับ
คนหวานแห
ตอนนี้ก็มีในระบบ Shopee Lazada นะครับเรามีเก็บปลายทางนะครับเหมือนน้ำมันไม่ดีอ่ะปลามันหนีอ่ะ มาสักทีดิตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวบอกให้ตรงไหน
นู่นดีกว่า
เดี๋ยวหว่านผิดชีวิตเปลี่ยน ทิ้งไว้ที่นี่สองปากเลยนะทุกคน เอาแล้วมีชักเกอร์ทุกคนสวายไปไหนหมด เฮ้ย จริงดิยาย
กันลองดู
ลองดูลองดู สวย โอ้โหตัวไม่มี เฮ้ย มันน่าจะล่องลงไปโน่นเหรอต้นที่เราเห็นน่ะ
ใช่ไหม
เออ เห็นไปเป็นฝูงเบ้อเร่อเลยนะ
น้ำดำมาจากตรงนู้นมาจากฝั่งนู้น
เอา เฮ้ยเนี่ยขึ้นกันอยู่เนี่ย เอา
เฮ้ย
ว่ามา
เฮ้ยเทโพสวยว่ะ
เฮ้ยเทโพมาได้ไงก่อน
โอ้สวยว่ะ
นี
ปลาเทโพ่
เนื้อดีมากเลยนะเทโพเนี่ยยายบอกเก็บก่อน <laughs> ช่วงนี้หาปลายากอุ้ยยากแล้วครับทุกคนน้ำกลิ่นแรงมากนะครับ
หายาก
ถ้าตรงนี้ไม่เจอเดี๋ยวเราเลาะขึ้นแม่งบนต้น
ฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเดี๋ยวเราวิ่งไปขวาเลยไม่ต้องวนละ
ขึ้นอยู่ใหญ่ๆน่ะ
เออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูแถวนี้ดูเลยนะยายถ้าปลาขึ้นนี่จัดเลยนะหัวกระบือครับพี่เป็นประตูน้ำครับตรงนี้ปกติถ้าน้ำดีๆตรงนี้สวายเยอะมากแต่วันนี้น้ำดำปีเลยพี่แล้วมีกลิ่นเหม็นมากเลยนะครับ สักทีสักที ไม่เนี่ย
ยอมฉีกครับแต่ปลาไม่มีครับ
<laughs> หวานโคตรสวยเลยแต่ปลาอยู่ไหนก่อน โอ้น้ำไม่ได้ว่ะต้นวันนี้น้ำกลิ่นแรงมากนะ น้ำเดือดมากเลยกลิ่นน่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ปลามันน่าจะล่นที่เราเห็นนั่นแหละล่นลงไปฝั่งโน้นน่ะ
ได้อุ้ยเทโพมันมีแต่เทโพวะ
อ้าว
นี่ก็เทโพเนี่ย
เทโพมาอีกตัวแล้ว
เออว่ะ
แล้วไซส์เดียวเลยนะ
เออ
เอาแล้วเทโพมาสองตัวแล้วนะเทโพจะบอกเลยนะต้นลวกจิ้มอร่อยมากนะครับเทโพนะใช่ครับเนื้อเขาแน่น
หากินยาก จริงเหรอ ไม่คาวเหรอ
ไม่ครับเทโพเนื้อเป็นปลาหนังที่เนื้อดีมากๆเลยบอกให้เพราะมันเป็นปลาล่าเนื้อ
น้องน้องปลาบึกแล้วมั้งเนี่ย
ถูกครับ อร่อยนะเทโพบอกเลยนะ เงียบจังเลยขึ้นไปดูข้างบนก่อนไหม
ไปเนี่ย
ไป
เดี๋ยวเขาลงมานี่
เดี๋ยวค่อยมานี่นะทุกคนเดี๋ยวไปดูด้านบนก่อน
ให้มันรวมตัวก่อน ต้องทำยังไงให้พ้นไฟหยุดส่งฉันเองไม่เข้าใจ
อันนี้ 2 เซน6 ศอกนะครับ
ว่าปลาได้สายอยู่นะ
นี่ยายกะเก็บยกตี้เลย <laughs> โอ้โห เอาล่ะพร้อมไหมยาย
พร้อม
ให้เข้าฝั่งไหนบอกนะ
ออกงี้แล้ว
เอาแล้วทันไม่ทันเดี๋ยวดูกัน
นี่พยายามจะดักหน้ามันนะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันจะโดนกันหรือเปล่า ยังไงวะยายยิ่งกว่าเปิดไฮโลอีก <laughs> ลุ้น
ลุ้นดิ อ้าวปลาเยอะแยะไม่ติดเอ้ยมาเว้ย
มาเปล่า
มึงฟู
โอ้ยมาว่า
สังขวาครับตัวสวยๆเอ้ย
โอ้ยทอดกรอบทอดกรอบ สวยงามยาย
เฮ้ยสังขวาสวยจริงสังขวาจริงๆเนี่ยไม่ใช่สวายเนี่ย
ใช่สังกวาดล้วนๆเลย
ใช่ตาโตๆ
เนี่ยลายพ้อยเลยยังรวยโด เอาแล้วดอกนี้ 2 เซนนะครับได้งานครับทุกคน
เป็นโลเป็นโล
ต้นลองยกตีนแหหน่อย
นี่
นี่แล้วเดี๋ยวจานต้นสลัดให้ดูนะครับวิธีปลดของเรานะครับเนี่ยเขย่าก็หลุดแล้วครับเนี่ยนี่พวกนี้ปลามีเงี้ยงนะ
เฮ้ย ใช่
สลัดยังหลุดเลยนะครับพี่ดูแล้วมันปลดปลาง่ายนะครับเนี่ยแล้วเวลาได้พี่ดูเดี๋ยวรวบมานะครับถึงมันจะไม่เข้าเผาแต่เราก็เอาเขาขึ้นมาได้นะฮะนี่แหละคือข้อดีของแหโซ่แดงสายสลิงนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยนะต้นนะแหเราใช้ดี ใช้ดีนะครับใช้ดีจริงๆนะครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนแหละ เดี๋ยวรอดูฝูงหน้าแล้วกันเก็บยกตี้เราไปวนอยู่ฝั่งโน้นเมื่อกี้ก็คือว่าปลาเนี่ย
มันหนีมา
มันหนีมาเพราะน้ำไม่ดีน้ำเหม็นคักเลยพี่แล้วแหของเรานะครับสเปคเดียวไม่ใช่เอามาหว่านแบบนึงขายจริงอีกแบบนึงไม่ใช่นะต้น
เราก่อนที่เราขายเราทำอะไรเขาเรียกเทปมาก่อนแล้วใช่
เทสมาหมดแล้วใช่แล้วก็ทุกปากที่เอามาขายก็คือมาตรฐานเดียวกันนะครับไม่ใช่แบบเอ้ยอันนี้เอามาหว่านโชว์นะแหต้องเอ็นหนาเขาไม่มีครับเราดึงออกมาจากกล่องก็อย่างนั้นเลยแล้วปากนี้ใช้มานานมากทั้งน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำจืดนะครับดูดิ ลูกโซ่เรายังอยู่ดีอยู่เลย
ใช่
ถามว่าเป็นสนิมไหมเป็นนะพี่ถ้ามันกระเทาะแต่เราเคลือบเซรามิกมานะครับ
นานนานอยู่กว่าจะหลุดเฮ้ยใจเย็นๆดิโอ้โห
<laughs> ขึ้นอยู่ข้างเรือเลยเขาบอกรอจานโอ้จานไปตะคอกมันหนีเลยโธ
อ้าว่
เขาบอกน้อยใจอะรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยจานไม่เอาสักที นี่ชุดนี้ทำแดดเดียวนะพี่อร่อยเลยนะผมบอกให้นี่ฉู่ฉี่ก็อร่อยนะไซส์ใหญ่ๆอะ
ใช่ใช่
ทอดให้กรอบแล้วฉู่ฉี่นะอร่อยมากนะเนี่ยนะครับแหดีๆนะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับทุกคน เนี่ยมันถึงมีเหตุผลในที่เราทำโซ่แดงสายสลิงมาถามว่าทำไมถึงเลือกใช้สายสลิงก็มันไม่หยิกไม่งอไงจานโอ้โหโอ้โหรอยาย
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหรอยาย
เฮ้ย
รอยายเขาบอกรอยาย
ก่อน
ยายบอกขึ้นแห่ไม่ทันเลยดูขึ้นกันเลยทุกคน แดดเดียวแดดเดียวสังกวาดแดดเดียว สังกวาดแดดเดียวสังกวาดแดดเดียวยังไง
อุ้ย ต้องปิดดิ
อุ้ยแต่ถ้า3 เซนนี่รู้เรื่องเลยนะ
แล้ว3ชนิดเรียกเป็ดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
อันนี้2 เซนนะครับ6 ศอกนะครับ
เอา2เส้นเรียกน้ำย่อยไปก่อน
นี่เอามาโชว์ไง
ดึงมาโชว์ก่อน
2 เซนก็หว่านปลาได้
สัก เนี่ยสัก2 โลพอดึงขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่
ยังไง
นี่ไง
โอ
สัก 2-3 โลพ้อดู
ย ยกโชว์หน่อยยาย
โอ้โห
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
นี
เรียบร้
่
อย ยกต
หายี ปวดขี้แตกเลยกูเดี๋ยวก่อน
สังกวาดโอ้แล้วไซส์สวยดิยาย
2 เซนนะครับต้องว่า
โอ้ตรงโน้นอยู่อีกเป็นร้อย
เดี๋ยวเจออาจารย์รอก่อน อาจารย์ปวดก่อน
เข้าลมก่อน
ไปอยู่ดิ
โอ้ต้นตรงโน้นอยู่เป็นร้อยเลยว่ะสังกวาดสังกวาดว้าย
เยอะว่ะ
ร้องว้ายเลย อ้าวตรงนี้มีอีก
รอก่อน อาจารย์
ยายท้อ ยายท้อ6 ศอก 2 เซน 1,690 บาทครับพี่เอ็นขนาด28 ปอนด์นะครับยาว3 เมตรเต็มนะครับของเราไม่มีเพลานะพี่แหชักตีนเลยนะครับแล้วก็น้ำหนัก4 กิโลครับผม สลิงมี24 เส้นครับสายดำๆที่เห็นอยู่เป็นสายสลิงนะพี่นะ แหใช้ดีจริงพี่ไม่ได้โม้ครับเนี่ยเอามาใช้ให้พี่ดูเลยเนี่ย
เห็นเลยอ่ะ
2 เซนยังลงทันปลานะพี่ดูแล้วกันแล้วโซ่นะเป็นโซ่สีแดงนะครับเคลือบเซรามิกมาอย่างดีเลยนะจ๊ะแหของเรานะครับคุณภาพแบบท่วมท้นพี่ซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ใช่อุ้ยขายบอกเท่านี้เท่านั้นพอส่งไปถึงเหลืออยู่3
โอ้โห
ศอกอะไรอย่างเงี้ยยาวแค่แบบนิดเดียวเมตรกว่าไม่ใช่พี่ของเรายาวเต็มศอกนะครับบอกเลยไม่มีโม้ไม่มีงอแงนะครับ แล้วแหเราเนี่ยคือแบบคุณภาพจริงพี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ เราขายออกไปเยอะแยะมากมายนะครับ
ขายไปแล้วเป็นหมื่นป่าครับผม
ใช่ขายเยอะจริงพี่ แล้วมันดีจริงแล้วมันตรงปกนี่แหละแล้วตอนนี้นะครับสามารถสั่งได้นะครับ Shopee Lazada นะครับแล้วก็ทางเพจที่พี่ดูนี่แหละทักได้เลยเดี๋ยวให้ทีมงานเราต่อกลับไปนะครับ
เฮ้ย
มีเก็บปลายทางด้วยนะครับหรือโอนเงินเลยก็ได้เก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก100 บาทนะครับมัวแต่โม้ลืมดูฝูงอ่ะฝูงหาย
เดี๋ยวอาจารย์เรียกกิ้งเดี๋ยวก็มาแล้ว
นี่
จริงแหเรียกปลาแล้ว
หลายว่ะ ยายเดี๋ยวนี้พ็อปเขาเยอะชุดเขาเยอะ <laughs> นี่ชุดนักมวยยังไม่ได้ใส่นะ
ยังไม่ใส่
<laughs> เห็นได้ข่าวว่าจะไปต่อยรถถังเหรอ
รถถังอยู่แถวบ้าน
อะไรไม่ต้องไปเยี่ยมนะ <laughs> ไปงานศพเลย
ไม่ได้
<laughs> ปลาสังกวาดพี่เดี๋ยวให้ดู
เต็มถังอันเนี้ย
นี่พี่
ว้าว
ดูดิ <laughs> เป็นร้อยแล้วพี่ เนี่ย สังกวาดนะครับผม เห็นไหมครับนั่นน่ะ ทอดกรอบกระเทียมพริกไทยนะพี่สมพงษ์บอกนะครับนี่สังขวาดอร่อยนะผมบอกให้นะปลาเนื้อดีเลยนะแต่แค่ชอบคนชอบพูดสังขวาดสังขวาดสังขวาดมันดูด้อยค่ายังไงก็ไม่รู้
มา โอ้ยในแม่น้ำเขาตกกันนะตกกินกันนะ
ใช่ ตรงไหนต้นว่าไปอ่ะไปเดี๋ยวตามดูนะครับทุกคน ตามหาฝูงสวายไม่เจอนะครับมาเจอไอ้นี่เลยสังขวาดนะครับนี่คางดำทั้งนั้นเลยนี่ต้น
ใช่
โอ้ยเดือดเลยครับคางดำ
เอาดำไว้ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่อู้ใช่อย่างนั้นเลยต้นกลางคลองเนี่ย
ยังมันเดี๋ยวมาเอา
คางดำโอ้โหยายบอกเดี๋ยวมาเอา สังขวาดไป
เอาของแปลกก่อน
เอาสังขวาดทอดกรอบก่อนนะครับ โอ้ยคางดำทั้งนั้นเลยทุกคน
เนี่ยหน้ายอเนี่ย
เห็นแล้วโอ้มันล่นไวนะต้นนะ แล้วมันแตกฝูงอ่ะ ยายเอาตรงไหนยายบอกนะ ยายบอกนะฝูงมันแตกอยู่ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะดอกนี้นะครับยังไงนะครับ ยังไงครับยายยังไงครับยาย หาฝูงแล้วนะยาย
เอาไม่ถูกเลย
เอาดิตรงไหนก็เอาเลยยาย
เอาไปก่อน
นั่นแหละ
เอาไม่ถูกเอาไป
โอ้โห
เดี๋ยวให้มันตื่นก่อน
เล่นมันกลางฝูงไว้ก่อนได้เปรียบยาย
ได้
พวกบอกหนีมานี่ยังจะตามมาอีกเนาะ
ให้มันตื่น ให้มันตื่นก่อนเดี๋ยวก็ขึ้น โอ้นี่เนี่ยแค่ไม่บานนะเนี่ยดูดิ
โอ้โหมาอีกฝูง
โอ้ ยพวกนึง นี่แค่ไม่บานนะเนี่ย
เรียบร้อยยายเก็บยกตีอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้อยู่ข้างหลังต้น
ดูแล้วพอมันตื่นขึ้นเลยนะ
นี่ได้งานเลยนะต้นเนี่ยทำไปเล่นไปเนี่ย โอ้ยข้างหลัง
เดี๋ยวเจอเลยรออาจารย์ก่อน
ยายบอกปลดไม่ทันครับผมที่ไหนครับโซนหัวกระบือครับพี่ ตอนนี้ไล่เก็บสังขวาสนะครับเดี๋ยวเอาไปทำแดดเดียวนะครับเอาไว้กินนะพี่นะนี่ดีนะต้นเลือกใช้แหถูกนะใช้2 เซนนะ
2 เซน ได้
ไม่ใช้3เซนนี่ปลดร้องไห้อีกแล้วเนี่ยนี่เขย่าเขย่าก็หลุดนะครับทุกคน
ไปก่อนแล้วกัน
เอ้ยทันไม่ทันทันไม่ทัน ทันไม่ทัน
ว่าติดสินว่ะ
โอ้ยมันเกาะริมหมดเลยนะ
ไม่ทัน ไม่ทันได้ยังไงล่ะ
ไม่ทันได้ยังไงเรียบร้อยยกฝูงเอาแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหวดข้างหน้าอีกนะยายนะ
นี่ไซส์ใหญ่ๆเลยเนี่ย
5 เซนนะนานนา
ใช่
แหมผักบุ้งมาพร้อมแกงส้มเหรอ
ใช่ วนหาพริกแกงดิ หาพริกแกงนี่เปล่า
ปลาได้แล้วผักบุ้งได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปพริกแกงนะครับ
พริกแกง
โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันดอกนี้ ยังไง เต็มแหเปล่า
ไม่รู้
โอ้ยพืบครับดอกนี้ นั่นไง เรียบร้อยยกไปโน่นขึ้นกันลืมล่ำเลย มันเห็นเราวนหลายรอบแล้วต้นมันเห็นเราไม่หวานมันไง
ไม่เอาสักทีไงเออ
นั่นน่ะได้มาฝูงนึงนะครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็หว่านปลามาได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับวันนี้บอกเลยตั้งใจจะมาล่าปลาสวายใช่ไหมยาย
ใช่
เสร็จปุ๊บน้ำเน่า
น้ำเสียไม่เจอตัว
น้ำเสียเหม็นมากก็เลยหาตัวไม่เจอโชคดีมาเจอฝูงสังขวาสเป็นไงยายผลประกอบการ
สังขวาส ครึ่งกระมังอะครับด
นี่เลยนะคูรับ หูได้เยอะ
โอ้โห 100 กว่าตัว
เอาไว้เดี๋ยวไปทอดกิน
ใช่
แล้วเอาไปฉู่ฉี่
ใช่
อร่อยแน่นอนนะครับนี่แหละฝากไว้ด้วยทุกคนแหโซ่แดงสายสลิงจันต้นนะครับแหเราดีจริงนะครับแล้วบอกเลยว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ถูกต้อง
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถสั่งได้ที่ Shopee Lazada หรือทักเพจเราก็ได้นะครับ
ถูก
แล้วก็ตอนนี้มีจัดส่งแล้วนะครับแบบเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ว่ามีค่าบริการบวกเพิ่ม100 บาทนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำคลิปใหม่ๆให้ดูกันอีกนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ 100 บ๊ายบาย ฝนมันตกก็ดีทำให้ฉันไม่ร้อนแต่ว่าไม่ได้นอนเพราะว่าฟ้ามันร้อน